สวัสดีครับ ช่องอีสานร้อยแปดพันเก้า ก็มาพบกับแฟนๆอีกครั้งครับ มื้อนี้ก็ได้นำแนวทางหวยฮานอยครับประจำวันที่ 15 สิงหาคม 2565 ครับ มาให้พี่ให้น้อง FC ได้เป็นแนวทางกันครับ คำเตือนครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับเป็นเพียงแนวทางหวยรัฐบาลของเวียดนามบ่สนับสนุนให้เล่นการพนันผิดกฎหมายทุกชนิดครับ ช่องของแอดลงเฉพาะใน YouTube เด้อครับหากเจอในช่องทางอื่นก็เป็นการคัดลอกแอบอ้างเอาไปใช้โดยบ่ได้รับอนุญาตครับ เมื่อวานนี้สายเจาะ บ่เข้าครับแต่ว่าสายวิ่งรูดก็มาทุกน้อยครับ วิ่งรูด4กับ3เนาะครับ พิเศษมา4ล่างปกติมา3บน V ก็มา3ล่าง3บนคือกันครับ ครับเลขเด่นมื้อนี้ครับเลขเด่นเลขวินเลขชุดครับ73418ครับ73418ผู้ใดถนัดจับวินก็จับครับวิ่งรูด2ตัวเป็น7กับ3ครับ ตัวเดียวครับตัวเดียว7ครับ ตัวเดียวเป็น7ครับถ้าเบิ้ลก็7733ครับเน้นไปที่77ครับ ชุด2ตัวเจาะครับ31 34 37 38 71 74 75 78ครับ ชุด3ตัวครับ734 431 418 738 748ครับ ครับตัวระวังครับ ตัวระวังหรือว่าตัวกันครับ ระวัง6ครับ65 68ครับ ระวัง6ครับ65 68ครับ ถ้า3ตัวก็ อีกตัวหนึ่งครับ586ครับ ครับแนวทางก็มีเขามีหลุดนะครับเบิ่งแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณเด้อครับ ใช้เปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นๆหรือว่ามีเลขมัก เลขชอบมาตรงกันก็จัดครับถ้าบ่มี หรือบ่ชอบบ่มักก็สามารถกดเลื่อนผ่านไปได้เลยครับ ขอบคุณ FC เด้อครับที่คอมเมนต์มาให้กำลังใจกันครับ ขอบคุณหลายๆครับ ครับสำหรับมื้อนี้ก็ อย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจให้กันครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งครับสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปครับ สำหรับมื้อนี้ผู้ใดเข้ามาชมมาเบิ่งก็ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆกันครับ สวัสดีครับ